สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมารีวิวเครื่องสำอางของเด็กโดยเฉพาะนะ เดี๋ยวอันนี้นะคะคือหน้าตาของมันที่เราสั่งมาจาก Shopee นะคะแล้วคุณยายซื้อให้นะ จะมาแกะกันเลย ข้างในมันก็จะมีแผ่นรองกระแทกด้วยนะ แล้วก็หยิบ ขึ้นมาเลยนะคะ นี่นะคะเรา เห็นว่าข้างในเขาแถมอะไรมาให้ แต่ว่า นี่นะคือหน้าตาของมัน เขาพลาสติกเขาก็จะติดมาแบบนี้เลยนะคะเดี๋ยวเราจะมาแกะ นี่นะคะก็เป็นสีชมพูแบบนี้เลยแล้วเราก็จะมาเปิด ข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะคะสวยมากเลย มันมีอีกชั้นด้วยนะเดี๋ยวแป๊บนึง นี่ มีกระจกตรงนี้ด้วยนะคะ มีลิป มี นี่เกือบตก อันนี้คือยาทาเล็บของเด็กนะ ยาทาเล็บ อันนี้เป็นสีแดงนะ สีแดงแบบนี้ มันก็จะมีสีแดงสีฟ้าแล้วก็สีชมพูนะคะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็น ที่ทาตาก็ได้แล้วตรงนี้ก็เป็นที่ทาแก้มแล้วตรงนี้ก็เป็นทาลิปก็ได้ทาคิ้วก็ได้นะถ้าเกิดเราปิดปุ๊บมันก็ จะเป็นแบบนี้นะถ้าเกิดเราเปิดออกปุ๊บ มันก็จะกลายเป็นเซตแบบนี้ แล้วคือเป็นสีชมพูแล้วก็ชอบสีชมพูด้วยเพราะว่าเด็กๆใครก็ชอบสีชมพูเพราะว่ามันเป็นสีโปรดเดี๋ยวเราจะมาแกะพลาสติกดูกันนะแกะตรงนี้ก่อนนะทุกคน นี่เป็นแบบนี้เลย และอันนี้ก็คือแปรงที่ปัดตานะคะ มีหลายสีเลยนะมีสีม่วงสีเขียวสีชมพูเอ้ยไม่ใช่ สีฟ้าแล้วก็สี น้ำตาล สีครีมเนาะแล้วก็สีเหลือง ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นเหมือนเป็นลิปอะนี่เป็นแบบนี้แล้วเราก็จะปิดได้เลยถ้าเกิดเราปิดเนี่ยไอ้ที่เราทาเนี่ยมันจะไม่เปื้อนมันจะไม่ หยดแต่ สกัดเทปมันเป็นเหมือนกาวๆมันเป็นเหมือนกาวเลยอะแล้วเราก็ติดลงไปได้ แล้วก็ลิปเดี๋ยวเราจะมาเอาออกให้ดูนะ อันนี้เป็นลิปสีชมพูก็แล้วกันนะอันนี้เป็นลิปแบบนี้เลย แล้วก็ตรงนี้เราจะมาดูกันว่ามันจะแกะ แบบนี้นะคะ เหมือนกับอันเมื่อกี้เลยนี่เป็นที่ทาแก้มเราสามารถใช้ของรวมกันได้เพราะว่า มันไม่เหมือนของผู้ใหญ่ของผู้ใหญ่มันจะเป็นเซตเป็นอะไร ตอนนี้คือประเด็นกาวติดมือ นี่เป็นแบบนี้ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นแบบนี้ทาได้ นี่ อันนี้ เราสามารถทาเล็บได้นะคะ แต่ว่าเวลาน้องสาวทามาให้คนอื่นเนี่ยก็จะสวยเช่นเคยนะคะเพราะเวลาทาเองนี่เพราะว่าไม่ถนัดนะคะ เวลาทาเองนี่คือเละหมด ต้องให้ อันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะลองทาให้ดูนะ ที่เปิดมันก็จะเป็นหัวใจเลย แบบนึงนะคะปิดก่อน ขออนุญาตปิดนะ อันนี้นะคะก็จะเป็นหัวใจแบบนี้แต่ว่า ขอแก้แป๊บหนึ่ง กาวติดมือแล้วตอนนี้ ติดไปกับตัวนี้ก่อน แป๊บหนึ่งนะตอนนี้ที่ถือตัวนี้เลย แล้วตอนนี้เราจะมาให้ดูนะคะ ว่ายาทาเล็บมันจะเป็นแบบนี้นะ นี่เป็นยาทาเล็บแบบนี้เลย แล้วก็เราสามารถทาได้ด้วยนะ นี่ทาก็จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เพราะว่าอันนี้มันเป็นแบบน้ำๆเนาะ เราก็จะให้มันแห้งด้วยเหมือนของผู้ใหญ่เลยนะคะ แต่มันจะแห้งไม่นานมาก ถ้าเกิดของผู้ใหญ่นี่ ก็จะแห้งเป็นชั่วโมง อันนี้ไม่ถึงชั่วโมงนะคะ นี่เป็นสีฟ้านะคะที่เราทา นี่เราก็จะให้มันแห้งนะ จริงๆแล้วจะลบออกก็ได้ต้องใช้ทิชชู่นะคะ เดี๋ยวอีกด้านหนึ่งเราก็จะแกะมัน กันนะคะ เพราะว่า โอ้อย่าทาเล็บ แต่จะเอาของไว้ข้างล่างก่อน อันนี้เดี๋ยวจะเปิดมันออกมา หยิบไป มันก็หยิบได้ง่ายๆนะคะ อันนี้ มันก็จะเริ่มแห้งแล้วอ่ะ อันนี้ ที่เราทาไปนะคะ ส่วนตรงนี้มันก็จะสามารถทาทั้งปาก เดี๋ยวเราจะทาปากให้ดูนะคะ เราจะเลือกเป็นสี ออกม่วงๆอ่ะ สีมันจะไม่ค่อยออกแล้วต้องปิด กลิ่นหอมนะเหมือนมัดเมโล่เลย ตามเซเว่นนะ มันหอมมาก บอกเลยว่าอันนี้หอมจริงๆ โอ้อันนี้พอเวลาเราปิดปุ๊บกระเด็นปั๊บเลย นี่ แล้วเราก็จะเก็บขึ้นมาเพื่อ เวลาปิดก็ปิดได้ง่ายๆ เหมือนปิดกล่อง แค่นี้เอง ง่ายๆ แล้วเวลาล้างออกนี่ก็ง่ายเหมือนกันนะคะ แค่เพียงเอาสบู่ถูแล้วก็ ขูดขูดนะคะ ตอนนี้มือเปื้อนแล้ว ยังไม่ทันอะไรมือเปื้อนแล้วนะคะ และอันนี้มันก็จะเป็น แบบนี้นะคะ เหมือนที่เราหน้าตาเหมือนที่เราแกะไว้เลยนะคะ แบบนี้ นี่ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีรูป princess ด้วยนะคะ และตรงนี้ที่มันห้อยออกมานะคะ ตอนนี้ได้หลุดเป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวเราจะมาทา แก้มให้ดู สีมันจะไม่ค่อยออกนะคะ เพราะว่าอันนี้มันเป็นสีขาวๆ เสร็จแล้ว แต่ตรงปากที่เรายังไอ้นี่ไม่ทั่วเลยนะ แต่ทาให้ทั่วก่อน เป็นยังไงกันนะคะสำหรับ เครื่องสำอางของเด็กแล้วเราจะหิ้วให้ดูนะคะ เป็นแบบนี้เลย น้ำหนักก็ไม่ได้หนักมาก ก็สวยมากเลยนะคะ แล้วก็สีเนี่ยสวยมากๆเลย เพราะว่าเรา ชอบสีชมพูมากเลยนะคะ เพราะว่าอันนี้สีชมพูเป็นสีโปรดเลย ที่หิ้วเป็นสีขาวนะคะ ตอนแรกเราคิดว่าเป็นสีม่วงใช่ไหม ตรงนี้มันก็จะมี princess แล้วก็เป็นสติกเกอร์ princess ใสๆนะคะ ตรงนี้มันก็จะเป็นเหมือนโบด้วยนะคะ แล้วมันก็จะสวยมากด้วยสำหรับคลิปนี้เราก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งข้างใต้นี้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย